อหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนะโมทัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนะโมทัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนะโมพุทธายะพระพุทธะตรัยรัตนะยานมณีนุปรัสีสาหัสสะสุธรรมา พุทธโธธัมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรมมาบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวรีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย หังหวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีน,นพร,ราษีสาหัสสุธรรมะพุทธโธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักีทานาังวารางคันทางศีวรีจะมหเทรังอาหังวันทามิธุรโตอาหังวันทามิธาตุยโยอ,อาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรยรัตนญาณามะนีน,นพรารัสสีสะหาสุธรรมาุูโทธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาอักขีทานังวรังคันทางศีวารีจะมาเท อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะภูเชมิสเพพุทธ,ธาสเพธธรรมะสเพสังฆพระลัปัต,ตาปัจเจก,กานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนระนระพพัตตก,ก,ก,รกเเรขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังฆาพาลปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังฆา ขลับปัตตาปจเจก,กานันจะยังงรังอระหันตานันจะเตเชนรถังธันธามิสุปโซพุททางอธิธามิธรรมังอธิธามิสังฆังอธิธามิบุญพระรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองลูกนะครับหลับฝันดีนะครับสาธุสาธุ that too